สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น เกม King of Fighter of Star อ่าครับวันนี้ก็ผมจะพาเพื่อนๆนะมาครับอ่าฮะมายังไงอ่ะ มา เริ่มต้นเล่นกันใหม่นะ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะมาเริ่ม ไอ ดี ใหม่นะ หมายถึงคนที่ว่ายังอยากจะกลับมาเล่นอ่ะเออผมมีข้อเสนอที่เขาเสนอมาให้นะ ก็คือการแจกรูบี้อย่างหนักอย่างเต็มจัดหนักจัดเต็มนะหรือว่าเป็นหมื่นๆเลยแหละเออ ก็เราไปดูที่คอนเทนต์ที่เขาจะแจกนะ แล้วก็วันที่ก็ยังไงการรับนะว่ามีเงื่อนไขอะไรยังไง ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปรอรับชมรับฟังกันนะว่ามันมีเงื่อนไขหรือการรับรูบี้แบบไหนกันบ้างนะ แต่ก็ก็ไม่นานแล้วแหละ ผมว่าอาจจะมีคอลัมโบเข้ามานะในอีกไม่นานนี้ก็รอดูฝั่งดู คอยดูฟังข่าวนะเออว่า มันจะออกมาแบบรูปแบบยังไงนะแบบไหนยังไงก็เรามา ดูเลยครับ ไปไปดูกันเลย อ่าครับเราก็มาดูกิจกรรมแจกรูบี้นะอ่าฮะ coming soon แหม แจกอย่างนี้ผมเสียวนะบอกตรง <laughs> มันเหมือนกับนะ ครบรอบห้าปีพี่จะแจกทิ้งท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เรามาดูกันหน่อยไป อ่าฮะครบรอบกิจกรรมห้าปีนะกิจกรรมคืนรูบี้และของฝันกลับมานะอ่าฮะ อืมนี่ก็อ่านนะ นี่ก็จุดเก้าเข้าคือว่าเขาจะแจกทุกคนนะสำหรับการครบรอบห้าปีรูบี้นะ อ่าฮะ หลังวันที่เก้าเดือนแปดนะยี่สิบเก้าเดือนแปดก็จะเริ่มแจกแล้วอันนี้ก็ยังไม่ถึงนะ ครบรอบห้าปีผมว่าน่าจะมาช่วงคอลัมโบนะอืมคอลัมโบแน่นอนเลยแหละมันแจกคอลัมโบ ก็เริ่มวันที่สิบเก้าเดือนแปดระยะเวลาสิบแปด ที่สาม วันที่สิบแปดเดือนสามอ่ะฮะ นับรวมนะการนับรวมก็คือว่าตั้งแต่ก็ เมื่อสองพันยี่สิบนะ ก็ตั้งแต่เดือนสาม สองพันยี่สิบมาคือนับรวมเลย อ่านี่ก็เหมือนกันนะการนับรวมสำหรับหลักเกณฑ์และก็การรับสิทธิ์นะ เนี่ย ก็คือว่าการรับสิทธิ์การรับรูบี้เกณฑ์ขั้นต่ำของเขาคือที่เขาตั้งไว้นะคือว่า อย่างน้อยๆอ่ะเพื่อนๆต้องใช้รูบี้อย่างน้อยคือ ห้าพัน รูบี้นะ ก็จะได้ สองหมื่น ชิ้นรูบี้นะโอ้โหเยอะจัด แต่สำหรับผมนะผมเล็งเป้าหมายใหญ่เลยผมใช้มา สี่หมื่น รูบี้นะ อ่าฮะก็จะได้ประมาณกลับมา อืม ห้าหมื่นสี่พัน รูบี้นะอันนี้นับตั้งแต่สองพันยี่สิบนะก็คือว่าเนี่ยนับตั้งแต่นี้เลย ไอ วันที่สิบแปดเดือนสาม สองพันยี่สิบนะก็จะนับจากนี้เลยการจะใช้รูบี้การใช้รูบี้ของเราจะนับมาจากนี้แล้วก็จะแจกนะ จะแจกคืน เวลาตามที่เขากำหนดไว้นะ อันนี้คิดง่ายๆถ้าใครที่ล้างตู้มาสองสามรอบอ่ะคือยังไงก็ได้อยู่แล้วแหละห้าหมื่นอ่ะเออไม่ต้องกลัวหรอก ก็ระยะเวลาการกำหนดการให้นะก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเดือนแปดจนถึงสิบเก้าเดือนเก้านะ ก็เกือบปลายปีอ่ะเออ นี่รับได้เลย อันนี้ผมว่าน่าจะจบกิจกรรม อี เอ็กซ์ ของเชอร์มี่นะน่าจะจบพอดีแล้วก็ อาจจะมีคอรัมโบต่อท้ายนะก็ลองดูว่าเขาจะมาแจกช่วงคอรัมโบหรือเปล่านะ อ่ะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรมากก็มาพูดคุยนะว่าเออควรจะเก็บบี้ไว้ยังไงตอนไหนยังไงอะไรไงไงผมถ้าหากว่าห้าหมื่นมาบวกกับ ไอ้แปดหมื่นที่ผมมีก็ประมาณแสนกว่านะแสนสามเออน่าติดแสนสามอยู่แสนสามแสนสี่ก็อยากจะได้ประมาณเยอะๆนะเพื่อจะได้ ไปทุ่มสุดตัวตอนช่วงคอรัมโบนะ อันนี้ก็ต้องรอกันหน่อยนะว่าจะมาไหมครบรอบห้าปีอาจจะมีอย่างนั้นแหละไม่ต้องกลัวหรอกครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องผม ก็คลิปสั้นๆนะไม่มีอะไรมากอันนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย